นะครับ ส่วนผู้หญิงคนก็ได้มีความสนิทกับ เท่าที่จากข้อมูลที่ได้มาก็เหมือนเขาพูดว่าเป็นเลขานะครับ ก็จะเป็นคนสนิทส่วนตัวของคุณเจ๋งใช่ไหมครับ ประมาณนั้น อันนี้จากข้อมูล
ครับ
ก็เป็นร่วมกัน
ไปร่วมกันเรียกสตังค์เลยหรือว่ายังไงท่าน
ก็ถูกกล่าวหาประมาณนั้นนะครับ
ฮะ
ร่วมกันทั้งหมดเลยร่วมกัน
ฮะ
ครับ
คือคุณผู้หญิงเนี่ยไปเรียกสตังค์อธิบดีหรือว่าไปเรียกสตังค์ภรรยาท่านอธิบดี
ในรายละเอียดผมคงไม่ไปพูดถึงขนาดนั้นนะเป็นว่าเขามีการกล่าวหาว่าทั้งสามคนเนี่ยร่วมกัน นะครับ ร่วมกันเรียกรับนะครับ
นอกเหนือจากที่ว่าคุณศรีสุวรรณกับคุณเจ๋งรู้จักกันในกรณีเรื่องแถลงข่าวความสัมพันธ์อื่นมีไหมเรื่องสตังค์เส้นสตังค์อะไรเนี่ยเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันถึงกันไหมจากการที่มีการโอนจากผู้เสียหายไป150,000เนี่ยตำรวจมีข้อมูลตรงนี้ไหม
ครับก็หลังจากที่รับแจ้งเนี่ยทางชุดทำงานเขาก็สืบสวนนะเท่าที่ผมดูคร่าวๆก็มีความสัมพันธ์กันพอสมควร ครับ
เรื่องสตังค์หรือเรื่องอะไรฮะท่าน
ยังไม่อยากเปิดตอนนี้แล้วกันนะครับ มันเป็นเรื่องรายละเอียด นะครับ ก็เป็นว่า เขาก็เจอพยานหลักฐานเลยพอสมควรเห็นความสัมพันธ์ของทุกๆคนนะครับ แล้วก็เอาพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ไปขอหมายจับจากศาลซึ่งศาลก็อนุมัตินะครับ
แสดงว่าหลักฐานที่ตำรวจไปขอศาลออกหมายจับเนี่ย3คนเนี่ยมีความสัมพันธ์ในเรื่องของหลักฐานที่เป็นเส้นเงินชัดเจนเลยใช่ไหมฮะว่ามีความผิดเกี่ยวข้องกับการเรียกรับไอ้สตางค์150,000ก้อนแรก
ก็มีพยานหลักฐานหลายๆอย่างแล้วกันนะครับเป็นหลายๆอย่างทั้งเรื่องของเส้นเงินเรื่องของ คลิปเสียงเรื่องของอะไรต่างๆก็มีหลายอย่างครับ นี้คงให้เวลาเจ้าหน้าที่เขาทำงานก่อนนะครับ แล้วก็รายละเอียดผมอยากให้ถามท่านรองจรูญเกียรติเพราะท่านรองจรูญเกียรติเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้รวมถึงท่านผู้การปปปนะครับ
นอกเหนือจาก3คนนี้ฮะที่บอกว่ามีบัญชีม้าแล้วก็กล่าวอ้างถึงผู้ใหญ่บางรายเนี่ยฮะตรงนี้เรามีการสอบสวนเพิ่มเติมผู้ต้องหาว่าให้การว่ายังไงบ้างฮะท่าน
ตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยได้รับการประกันตัวไปแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ต้องหาให้การ ปฏิเสธทุกคนนะครับ ทั้ง3คนปฏิเสธ แล้วก็บอกว่า จะขอทำคำชี้แจงมาในวันหลัง ยังไม่ขอให้การโดยละเอียด นะเมื่อวานนี้ ครับ
หมายความว่าเมื่อวานมี การสอบสวนประมาณ
แค่นี้มันก็คือไม่ได้ลงประเด็นละคือหมายถึงว่าเขาก็สอบหนึ่งก็คือปฏิเสธนะครับสองก็คือ เขาขอให้การโดยเขาจะทำเป็นรายงานชี้แจงมานะครับเขาขอเวลาไปเตรียมคำให้การก่อน
หมายความว่าใน 9 ชั่วโมงคือพนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการสอบถามประเด็นแต่เขาไม่ขอให้การอะไรเลยใช่ไหมคะ
เขาขอให้การผมเรียกว่าเขาขอไปทำ คำให้การของเขาแล้วค่อยกลับมาใหม่
กรอบเวลาประมาณกี่วันคะท่านที่จะต้องส่งหนังสือชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาค่ะ
โดยหลักการก็คงไม่เกิน15วันนะครับ ประมาณ15วัน
ขั้นตอนในการสอบสวนหน่อยฮะสำนวนแล้วก็ส่งไปปปชเนื่องจากมันไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐ หรือยังต้องยังไงฮะท่าน
คือโดยปกติเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเป็นเจ้าพนักงานรัฐเนี่ยก็จะส่งภายใน30วันนะครับซึ่งเคสนี้เราได้ส่งไปให้ปปช.แล้วนะครับ แล้วก็ปปช.ส่งกลับมาให้ทางปปป.ดำเนินการต่อนะครับต้องย้ำอีกทีว่าไม่ใช่กองปราบดำเนินการนะเคสนี้เป็นปปป.ครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวขั้นตอนผมให้ท่านรองสุวัฒน์เสริม
รับคำร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วนะครับ มีการ ตรวจสอบต่างๆนะครับ สืบสวนสอบสวนแล้วว่าตำแหน่งของ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยครับ มีตำแหน่งอะไร มีอำนาจหน้าที่อะไรนะครับ แล้วก็ได้มีการส่งเรื่องให้ทางปปช.เรียบร้อยนะครับ ทางคณะกรรมการปปช.ก็พิจารณาแล้วมีความเห็นแล้วว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่นะครับ แล้วก็ส่งมอบเรื่องกลับคืนมาให้พนักงานสอบสวนปปป.ดำเนินการ พนักงานสอบสวนปปป.จึงได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลขอออกหมายจับ แล้วก็มาสู่การปฏิบัติการอย่างเมื่อวานนี้ครับ
โดยเบื้องต้นเนี่ยศาลตั้งต้นเลยเนี่ย ตอนนี้มีการตั้งข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐในการเรียกรับผลประโยชน์ ก็คือ
ในผู้กล่าวหานี่ก็มีอยู่หนึ่งท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ เป็นผู้ที่สนับสนุนนะครับ
ก็คือใช้กรณีที่ผู้เสียหายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐในการแจ้งความจึงได้มีการแจ้งข้อหานี้ใช่ไหมฮะ
ผู้ที่เหลือก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับ
ใครเป็นนะท่าน
ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะผมไม่ไประบุชื่อใครดีกว่า
ถ้าผมเรียนถามเรื่องประเด็นทิ้งเงินจากผลการสอบปากคำเมื่อคืนนะฮะ
คือพนักงานสอบสวนเราเนี่ยก็สอบทั้งหมดนะครับทุกประเด็นในเรื่องการแจ้งข้อเท็จจริงแจ้งอะไรต่างๆนะครับ ว่ามีประเด็นอะไรบ้าง แล้วก็ได้สอบสวนปากคำทั้งหมด ซึ่งผู้ต้องหาเขาก็ ให้การบางส่วนไม่ให้การบางส่วนนะครับ ส่วนในเรื่องรายละเอียดว่าเขาให้การว่ายังไงเนี่ยก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยดีกว่าครับอยู่ในสำนวนของ
กรณีที่เขาอ้างว่าแบบว่า
ผมว่าเขาให้การอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับนำส่งอัยการไปสู่ศาลนะครับการที่อยู่ในชั้นตำรวจก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเป็นมีความผิดแน่ๆนะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับแต่ที่จากที่ดูพยานหลักฐานเบื้องต้นก็มีพยานหลักฐานที่ค่อนข้าง แน่นพอสมควรนะครับ ก็เรียนว่าทางตำรวจก็จะใช้ความยุติธรรมนะครับ ในการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็นำส่งตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ แล้วก็เขาอยากให้การอะไรเราก็ยินดีรับทั้งหมด ไม่ว่าจะ ขอความเป็นธรรมจะให้การเรื่องไหนอะไรไงเราพร้อมสอบทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหา ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมแน่นอนนะครับ
ซึ่งในประเด็น
อยู่ระหว่างสอบสวนนะครับ ในการสืบสวนสอบสวนก็ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานนะครับ ยืนยันว่าทำตรงไปตรงมานะครับ ตามข้อเท็จจริงทุกอย่างนะครับ วันนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ารายละเอียดก็ได้แถลงไปเมื่อวานแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว ถึงระยะเวลาหนึ่งผมอาจจะให้คณะทำงานเขามาแถลงความคืบหน้า แล้วก็จะตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ ครับ